มาม่าเป็นอาหารตลก ซองเดียวไม่อิ่ม สองซองไม่หมด
ใส่ใจแม่งไม่มอง ใส่ซองปลอมแม่งมองกันจัง
ไม่มีตังค์อย่าไปไหนไกล แต่ถ้ามีใจอย่าไปไหนเลย
เลิกกันแล้ว อย่าเสยซา เพราะที่ผ่านมา มึงแดกชาเขียว
Okay. Yeah.
ความกล้าที่จะทัก คือความน่ารักของเป้าหมาย เฉียบ
ร่างกายต้องการเตียง พื้นที่ข้างเคียงต้องการเธอ